เอาแล้ววะ
เอาละวะโอ้เจอกันแล้ววะแหม เป็นไงเป็นไงทับแทงโอ้โหโอ้โหเอาอะไรฮึบเลย จะแทงอย่างเดียว
แม่เดี๋ยวมึงยืนผิดข้างป่ะนี่ข้าง
ยังไงอ่ะ
ข้างกูฝั่งโน้นข้างมึงฝั่งนี้เอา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 
เป็นไงโอ้โห
เดี๋ยวกู
หมากูฮึกหน้าดูเว้ยจะแทงอย่างเดียวแหม
เดี๋ยว หมาเพชรบุรีจะแทงอย่างเดียวเลย
โอ๊ย สงสารคนไม่สบายบ้างสิเนี่ย
น้องนาย อัจฉริยะมากลูกจอยเก่งตั้งแต่เล็กเชียว
ม้าเมืองเรามันคึกไง
โอ้คึก
กินหญ้ามาตั้งแต่ออกเมืองมันคึกมีแรงเยอะ
เอาเลยวะ เฮ้ย
โอ้โหมาไกลเหลือเกินเพชรบุรี
มันยังไง มาจากเพชรบุรีไม่เหนื่อยบ้างไง
เหนื่อยที่นี่พี่ทั้งหอบ
น้องจากยุทธยามาเนี่ย ก็จะตายอยู่แล้วนะ
เรามาพร้อมใจกันลงจากม้าแล้วคุยกันดีๆดีกว่า
น้องก็ว่ามันดีนะ
นั่น
เอาหมาไปเก็บ
ปาบัดปาบัด
ตายแล้วอ่ะเอาไปเก็บ
ไอ้เขียวเอามา เอามา
ปาบัด
อ่ะ
กระหม่อมขอสักขาได้ไหม
อาจารย์ไปทำอะไรครับ
แบ่งคนละครึ่งไก่จ๋า
บ้าลิเกเราไม่มีเรื่องนี้
ว่ายังไง
อย่าไปยอม
นายทัพรูปหล่อ
แม่ทัพ
ชื่ออะไร
หลอก ข้าพเจ้า ไม่นานว่าจะพามาดิ
โอ้โห
จุฑามณี
ทำไม
เป็นไง
ชื่อมันทำไมทำไมเหมือนผู้หญิงจัง
ทำไมทำไม
ชื่อเหมือนผู้หญิงเลย
เลย ข้าพเจ้าขอเผยนาม
กระตุ้งกระติ้ง
ข้านามว่านรังสรรค์
อืม
ถามจริงๆผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทำไม
ปิยดารับรางวัลก่อนค่ะ
รับรางวัล
เดี๋ยวได้มีแรงสู้พี่พี่นายก็ลูกเร็วๆอ้าว
เอา เอาวิ่งไปไหนแล้วล่ะ
อย่านะ
เร็วๆลูก
อ๋อ
เขากวักเรียกทำเลยหน้าเวทีลูกหน้าเวที
พิยดารับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเคียงฟ้าค่อยเคลียร์กัน
เก็บแรงมาดีนะวันนี้พี่คึกนะ
วิ
รับรางวัลจากแฟนผมด้วย
แม่เพชรบุรีมาถึงม้าจะแทงม้ากูซะแล้ว
น้องไม่สบาย
ควบจับจับจับเลยอะ
ประบาทเอา
ว่ายังไง
จัดการ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้โหถามไม่ได้
เออ
หล่อๆแบบนี้ย่าจ๋าย่าจ๋าผู้ชายอยู่แล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เฮ้ยหลุดมาบ้องแล้ว
รับรางวัลด้วยน้องเอน้อง
หลอกถามนี่
รับ
เอ
หว่า
รับรางวัลนะ
ขอบคุณแม่จริงนะคะ
ถามหน่อย
ถามอีกแล้ว
เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเกิดแล้วเพิ่งเป็น
ก็เพิ่งจะเป็นเมื่อตะกี้เนี่ย
แน่
เป็นแล้วแต่เกิด
สองสองบ้องแล้วสองบ้องแล้ว
กันลอก
หลุดมาสองบ้องเลย
ถาม นั่นแหละ
งั้นเจอดีกันหน่อย
เอาเลยวะ
ว่ายังไง
อย่าไปกลัวเดี๋ยวได้รู้กันแน่ระหว่างพิยดากับเคียงฟ้าต้องตายกันไปข้าง
เฮ้ย เล็กข้าง เล็กข้างกู
หน้ามืดแล้วนะ
เห็น พ่อหนุ่มคนนี้
เหรอ
ว่ายังไง
ท้องช่าง มาตี สำนวน
น้อยน้อย
วิ่งไว
ดูเรือนร่าง บางส่วน ยิ่งมองแล้วปวด โทโส
โอ้โห
สงสัย ในอก
แรงนะ
เพราะรัก
อุ้ย
จึงเที่ยวเกะกะหาเรื่ อง หรือจะแขวนพระเครื่อง แล้วคุยเครื่อง มาขอ ไม่ห้อยขุนแผนก็แขวนสมเด็จ อย่างน้อย วัดเกต ชัยโย
ของกูนักเลงเล่นพระเว้ย วัดเกตโย
แล้วไง
อ่างทอง
แต่อีเนี่ยวัดโกโลกโส
เดี๋ยวจะฟันปากขาด
ฟัง พอยอดบุรุษ ดูหรือ มาพูดลวนลาม เราก็เป็นชายรูปงาม ทำไม มาถามมาบอก
โดนแล้วหนึ่งเปาะ
เราเป็นนักเลงเล่นพระแต่ก็ ไม่ละลานใคร เราแขวนพระ ไว้เตือนใจ ใช่มี นิสัย ยะโส โอ้โหเหนื่อย
เป็นไงขอเวลาน้องอ้อมหอมนิดนึง
อย่าอย่าเหนื่อยลูก
ปั่นเครื่องปั่นเครื่อง
อย่าเหนื่อยลูกเดี๋ยวอายเขาลูกเขามาไกล
ปั่นเครื่องให้น้องหน่อย
ร้องไปหอบไปเป็นไง
อย่ายอมแพ้ลูก
เป็นของแท้ ที่แม่ให้ รับรองไม่ใช่ของแก พระองค์นี้ มีเสน่ห์ใครแขวนทั้งแก่ ทั้งโก ห้อยหลวงพ่อคุณแขวนพวง มาพร้อม กับหลวง พ่อโต
โอ้โหเป็นไง
รู้จักเปล่าหลวงพ่อโต
ตกใจหลวงโต
รู้จักเปล่า
วัดอะไรวะ
วัดบ้านโป่ง
อ๋อ เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
นี่หลวงพ่อคุณ
ทำไม
รุ่นไหน
ถามเยอะจริง
ขอเช่า ไปใช้ หน่อยนะ
นี่
อ๋อ ไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ ประเดี๋ยวเกศพระมันจะพอ
โอ้โหเก็บพระโผ
เฮ้ย
เป็นพระโก เนื้อดิน หรือว่าเป็น
อ้าว
องค์ชิน เงินดี
ฉัน เพิ่งดู เมื่อตะกี้ พระเนื้อสี ก็
ฝ่าบาท
สีโกโก้
อะไร อะไร
พระเขาเนื้อสีโกโก้
เนื้อสีโกโก้
และของฝ่าบาทละดูหรือยังสีอะไร
มียาดมไหม
จะดู
ลองดูที่สีอะไร
ขอยาดมสักหน่อยนะ
ลองดูลองดู
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
พระกูสีดำปรือเลย
อุ้ยไอ้จ๋า
นางพญานางพญาพิษณุโลก
โอ้พญางิ้วดำ
เออ
วิ่งนะ
จัดการ
ไม่ไหวแล้ว
พระเนื้อสีโกโก้
ทำไมสงสัยเด็กเพชรบุรีสงสัยสิสงสัย
เป็นพระกุ
สมกอก
เนื้อดิน หรือเป็นองค์ชิน เงินดี
น้องอ้อมเพิ่งดู เมื่อตะกี้ เอาบอกว่าพระเนื้อสีโกโก้
ป้องกันศัตรู งูพิษ หรือกันมีดกันไม้
อ้าว
ป้องกันเด็กๆร้องไห้
เฮ้ย เฮ้ย
พระอะไรเนี่ย
ป้องกัน
พระอะไรวะ
ผู้ใหญ่ โมโห ถ้าเห็นเกศพระ จะร้องไห้
โอ้โห
อ๋อ
พระ
พระ วัดบาง นมโค
แน่
แหมยืดหน้า
รู้ทุกวัดหลวงพ่อ